ก็ยังตื่นเต้นเหมือนทุกตัวที่ออกมานะคะ ก็พยายามที่หากลิ่นที่มันแปลกใหม่ออกมาค่ะ
อันนี้มันจะแตกต่างจากสองอันก่อนยังไง
กลิ่นนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็คือเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาซึ่งไม่ค่อยจะมีกลิ่นนี้เท่าไหร่กันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อมาใช้ดู
เรียกว่าใช้แล้วจะเซ็กซี่เหมือนอ้ำเลยป่ะคะ
ก็มันเป็น กลิ่นที่เราชอบแล้วเราก็เลือกมันออกมานะคะฉะนั้นก็ เราก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรหรอกเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนใช้ค่ะ เพราะว่ามันบ่งบอกสะท้อนถึงความเป็นตัวของเราเองมากที่สุดค่ะ
Test นานไหมครับกว่าจะได้กลิ่นนี้ออกมา
ก็สักพักค่ะเขาทำ test มาให้เราเลือกมาก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกอีกทีหนึ่ง
เรียกว่านี้คือถูกใจเรามากที่สุดแล้ว
ค่ะ
มีกลิ่นของอะไรเป็นหลักหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่อ้ำ
คือมี
เป็นดอกไม้ค่ะที่จะให้ไปดมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะชอบหรือเปล่า
ส่วนมากดาราตัวแม่ของวงการเขาจะมีน้ำหอมของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะพี่อ้ำอย่างเช่นวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เลดี้กาก้าเขาเปิดตัวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็เหมือนเป็นพี่อ้ำ
ก็ดีค่ะ เพราะเราก็ชอบเป็นผู้หญิงทุกคนชอบน้ำหอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขาดน้ำหอมไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำอะไรที่มันสะท้อนความเป็นตัวของเราเองมากที่สุด เพราะเป็นสิ่งที่เราใช้ทุกวันนะคะ
คือเหมือนเรากลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลไปแล้วไหมคะพี่อ้ำ
เพราะดาราในวงการหลายคนก็แบบเห็นพี่อ้ำมีน้ำหอมก็อยากจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันในการที่จะมีน้ำหอมนะคะ
อย่างนี้สกัดมาจากไหนครั้งที่แล้วคนบอกสกัดมาจากเหงื่อของพี่อ้ำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหงื่อค่ะ ก็เป็นดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
บอกมีโลชั่น
คือเราต้องมีการทำเทสเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเพราะฉะนั้นจะไปกลิ่นที่ฉุนๆไม่ได้ มันจะออกมาไม่งั้นมันจะออกมาเปรี้ยว <laughs> มันก็ต้องให้เหมาะกับสภาพอากาศด้วย
วันนี้มีดอกไม้ช่อพิเศษมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คือดอกไม้อยู่ในน้ำหอมหมดแล้วใช่ไหมคะ
หรือว่าจะตามมาทีหลัง
ประมาณนั้นมั้งคะ
เมาไปกี่ขวดพี่
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้เหมาค่ะ ยังไม่ได้บอกเขาด้วยค่ะ
เขามีโทรมาให้กำลังใจหรือว่าส่ง
เขาไม่ทราบด้วยมั้งคะเขาไม่ได้บอกค่ะ
message มา
อย่างนี้กลัวน้อยใจไหมคะเพราะว่าเป็นงานสำคัญของพี่อ้ำทั้งทีเลย
อยาก
ไม่นะคะ เพราะว่าก็ได้รับดอกไม้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ได้ดมหรือยังครับ
ยังค่ะ ก็มีค่ะ
เมื่อไหร่หลังเย็นนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะ
พี่อ้ำแอบหวังไหมคะถ้าสมมติว่าเขารู้แล้วจะมีช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ เพราะเขาไม่ได้รู้ค่ะ
ค่ะพี่อ้ำครับอย่าง ถ้าเกิดดอกอย่างเช่นน้ำหอมตัวใหม่นี่แบบมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้าง
ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ก็มาจากตัว
ยังไงคะพี่อ้ำคำถาม
ถามมาได้ ก็มาจากตัวเราเนี่ยแหละค่ะ คือเราอยากจะให้ อะไรก็ได้ที่สะท้อนความเป็นตัวของเราเองมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรือว่ารูปทรงของขวดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองใช้กลิ่นแบบนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะได้ลองดมกันบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้บอกใครเลยจริง ๆ ค่ะ
ถามถึงแฟนคลับบนเวทีเมื่อกี้ได้รู้ไหมหรือเปล่า
ตื่นเต้นมาก
เขาจัดเต็มมากเลยนะคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ดูหน้าพี่อ้ำตกใจมาก
ตื่นเต้นเพราะเห็นสองคนตอนแรกสองคนก็ตกใจพอแล้วค่ะเห็นมาเยอะแล้วตกใจค่ะเมื่อวานไปทานข้าวด้วยกันเขาก็บอกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
ปลื้มไหมที่เห็นน้องๆมาเยอะขนาดนี้
ปลื้มมากค่ะอยู่ด้วยกันมานานก็ ปลื้มเนาะ
ตาจะไหลเลยไหมพี่เมื่อกี้เห็นพี่อ้ำดูแบบ
คือจริงๆวันนี้ไม่สบายนะคะปวดหัวตัวร้อนอยู่แล้วก็หาย
ทำงานหนักแล้ว
เห็นตอนอยู่
สบายดูโดนฝนเลยอะไร
ทำงานค่ะทำมาทุกวันเลยค่ะ
ช่วงนี้ละครอุบัติเหตุถึงไหนแล้วครับพี่
ก็ยังก็ถ่ายได้ เรื่อยๆนะคะประมาณ มีบทมาถึง8ตอนแล้วแต่ก็ยังปิดไม่ได้ครบทุกตอนค่ะ
เห็นเขาบอกถ่ายไปแค่นิดเดียวเองนะพี่
ก็ไม่ได้นิดซะทีเดียวนะคะก็ค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ
ละครรู้วัน on air ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ทราบ
อย่างนี้ฟ้าฝนมีอุปสรรคนะ
คิดว่า มีค่ะครั้งที่แล้วก็รถติดไปต้องยกกองรถติดหลายชั่วโมงมากเลย
กลัวน้ำท่วม
นอกจากฟ้าฝนแล้วดูเหมือนสถานการณ์น้ำท่วมก็นิดนึงกลัวน้ำท่วมจะมาอีกไหมคะ
กลัวน้ำท่วมจะมาก่อนแล้วเลย
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ ค่ะมันห้ามไม่ได้
วันนี้เอาใส่วิกสักอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในฉาก
ใช่ค่ะ ไม่บอกเนาะเพราะอยากให้ดูเอง
ทราบว่าพี่อ้ำจะเล่น MV ให้กับ 25 Hour ด้วย
ค่ะ
อือฮึเป็นทำไมถึงตัดสินใจ
เป็นของโฆษณาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่อ้ำคะเหมือนหลังจากแบบที่พี่แอมเขาเคยพูดมาว่าเขาคุยกับพี่อยู่คนเดียวทำตัวลำบากใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ลำบากอะไรค่ะก็ปกติค่ะ
เหมือนแบบไปทุกงานนักข่าวก็ตามไปถามทุกงานเลย
ไม่ได้เบื่อนะคะนักข่าวเบื่อถามไหมนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้เบื่อก็เรื่อยๆอะค่ะไม่ได้มีอะไร
คนก็รอลุ้นจากปากพี่อ้ำว่าเอ๊ะ
เพราะก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรก็คุยกันนั่นแหละค่ะ
เหมือนถ้าเกิดเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อ้ำมีงานอีกก็ตามไปอีกค่ะ
ก็ตามไปอีกค่ะ
จะถามมาจะถามเลยค่ะเดิมๆเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรจะตอบก็เป็นตอบเดิมๆอะนะคะ
ตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรที่อยากจะ ออกมาบอกหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรอยากจะบอกเลยค่ะ
พี่อ้ำโอเคใช่ไหมคะหลังจากที่พี่อันมาเปิดตัวเปิดใจตอนนั้นนะคะไม่โกรธเขาหรือ
ไม่โกรธค่ะก็ขอบคุณดีใจด้วยซ้ำเขาไม่คิดว่า เขาจะออกมาพูดอะไรแบบนี้นะคะ
ทึ่งไหมคะในความแมน
ดีใจมากค่ะ
ชิมเวอร์
เขาออกมาพูดแบบจริงจังแล้วเมื่อไหร่เราจะพูดแบบจริงจัง
โอเค
ก็เราก็พูดเสมออยู่แล้วว่าเราคุยกับเขาค่ะ
โอเค
ค่ะพี่อ้ำฝากน้ำหอมหน่อยค่ะ
ฝากซื้อนะคะถ้าไม่ซื้อก็มีโอกาสก็ไปดมเพราะว่ามันมีขายหลายที่แล้วนะคะก็อยากให้อุดหนุนอ้ำหน่อยเนาะ ค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ